บอกแม่ว่าหนูไปเที่ยวไหนมา โอ้ยพี่ลาเฮ็ดไง กินแล้วก็กินไปย่างออกมาไง เงี้ยวออกก็กินอีก
นี่ของแม่นะ
อ่า
จะจับนะพี่
อ่า
เราผมไม่ได้
เน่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 
จะจับนะ
จ้าจ้า โอ้ย
ว่าอยู่ไหน
ใส่อารมณ์มาตั้งใส่บุพูดน่ะ ไปเอากับพี่ล่านั่น ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะพ่อ
เนี่ยทำลายของ
ค่ะขอบเจ้าแม่
ใส่มือสั่น
เอาไป
ใส่มือสั่น
กินนมลูกกินนมถือนมมาเลยครับถือ
แม่จ๋า
จ๋า
จะไม่ใช่แม่จ๋านะนี่ไรจ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าอยากกิน
ไม่ใช่แม่จ๋านะนี่คือยายแต่นะน้องเพชรบอก
อะไรนี่ทำการ์ตูน
เออ
การู
กะรูด จึงจมูกกะ
ตูน
รู้ไหม
ไม่
การ์ตูนไหม
ตูนดิ
ค่ะ
การ์ตูนอะไร ดูอะไร
ร้อนไหมลูกหนูร้อนไหม
ใช่
การ์ตูนอะไร
ยายเป่าให้ มาเรียนหลินสมีเฮียเขาแตกเนาะนะ เดี๋ยวยายอาบน้ำให้นะคะ ให้เหงื่อยุบก่อน
ไปจะไม่ให้เกิดกันนะแต่นะ
เหรอ ให้ลูก โอ้ จ้าก่อน
สวยๆด้วย ไว้
จ้าสวยๆได้จ้าสัน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาผู้ละขาจะเอา
กินแล้วนอนนอนแล้วก็กินแล้วก็เล่น
พาไปเล่นข้าวหนึ่งก็เฮียแตกเฮียแตกมากก็ดิอาบน้ำกินข้าวตัวนี้ กินข้าวมันไก่นะลูกเนาะแม่สั่งมาให้แล้ว มาส่งจะไว้สำนี ลา ปลายฟ้าให้เขาพายาง บ่เขียดบ่ขมเอียงดอกนะ ระหว่างทางจับหูหอยเจ้ากระเบื้องเหมียว มันก็คัก หน้าคอยอาบน้ำแล้วคอยทาครีมคอยว่าในทางหอดแป้งนี่ ก็จะหอดน้ำอาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้ว พูดชัดๆเก่งมากน้องแฝด <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้อยากให้แม่ไลฟ์ทุกวัน
อยากขึ้นแล้วได้